สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส ใช่ไหมคะ พร้อมที่จะเรียนวันนี้ใช่ไหมลูก อ่าต้องพร้อมแน่นอนนะคะ โดยมาเจอคุณครูสวยคนสวย ค่ะนักเรียนคะเมื่อเช้านะคะ ที่ครูเข้ามาในโรงเรียน ผ่านรั้วโรงเรียน ภาพที่ครูเห็นนะคะ มีคุณครู คอยรับนักเรียนด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส อีกภาพหนึ่งเห็นพี่นักเรียนมัธยมพาน้องๆข้ามถนนแล้วไปตามทางเดินในโรงเรียน ถัดไปอีกภาพหนึ่งเห็นเพื่อนๆนักเรียนบางกลุ่มนะคะ ช่วยกันกวาดใบไม้เก็บใบไม้ ภาพนี้ครูเห็นประจำทุกวันและสม่ำเสมอ นักเรียนเห็นภาพนี้เช่นเดียวกับครูไหมคะ ไหนใครเห็นบ้างยกมือค่ะอ่าแสดงว่าทุกคนมาโรงเรียน อ่ะค่ะวันนี้นะคะ ค่ะ นักเรียนคะสิ่งที่บุคคลในภาพที่เราเห็นทุกวันทุกวันนี้กระทำทุกวันเราเรียกว่าเขากระทำเป็นบุคคลเช่นไรคะ
มีความรับผิดชอบค่ะ มีความขยันหมั่นเพียรครับ จิตอาสา
จิตอาสาค่ะเบล
จิตอาสาครับ
นะคะ
มีน้ำใจค่ะ
มีน้ำใจเก่งมากค่ะนักเรียนวิเคราะห์ได้ถูกต้องวันนี้นะคะเราจะเรียนคุณธรรมคุณธรรมเรื่องนั้นก็คือจิตอาสานะคะ คุณครูมีเพื่อนคนเก่งของเราคนหนึ่งได้ประกวดบรรยายธรรมเรื่องจิตอาสาจนชนะเลิศ เราจะให้เพื่อนๆมานำเสนอว่าจิตอาสาหมายความว่าอย่างไร นำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรนะคะเพื่อนคนเก่งของเราก็คือเด็กหญิงปณิสราจันทรังสีนักเรียนปรบมือต้อนรับเพื่อนหน่อยค่ะ
จิตอาสาจะนำพาให้เกิดสุข ประดุจยาวิเศษที่ช่วยลดอัตตาในตัวตน ลดความเป็นคนเห็นแก่ตัว ไม่มีมือวิเศษใดที่จะประเสริฐกว่ามือของผู้ให้ ไม่มีผลประโยชน์ใดจะยิ่งใหญ่กว่าผลประโยชน์ของส่วนรวม จิตอาสาจะนำพาให้เกิดสุขด้วยการสงเคราะห์ผู้อื่น และเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจต่อกัน โดยยึดหลักธรรมสังคหะวัตถุสี่อันได้แก่ หนึ่ง จิตอาสาจะนำพาให้เกิดสุขได้ด้วยทานคือการให้ เป็นการแบ่งปันต่อผู้อื่น การให้จึงสร้างความสุขให้แก่ใจตน ส่งผลความสุขแก่ผู้อื่น สร้างความเย็นชื่นแก่สังคม สอง จิตอาสาจะนำพาให้เกิดสุขได้ด้วยปิยวาจา คือการพูดที่ไพเราะ เจรจา อ่อนหวาน สมาน สามัคคี พูดให้เกิดมิตรภาพที่ดีในสังคม บ่มเพาะจิตอาสาที่จะพาให้เกิดสุข สาม จิตอาสาจะนำพาให้เกิดสุขด้วยอัตถาจริยา คือทำสิ่งที่มีคุณค่าและการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม สี่ จิตอาสาจะนำพาให้เกิดสุขได้ด้วยสัมมาณตัตตา คือการวางตนให้ถูกทาง พอดีพอเหมาะ เสมอต้นเสมอปลาย ประสานสังคมให้สงบสุข ร่มเย็น
อุ๊ย ใครมาเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ย
อย่างนี้ก็เปลืองน้ำแย่เลยสิ
แผ่นดินไทย แผ่นดินธรรม สุขล้ำเลิศ สุดประเสริฐเชิดชูชาติศาสนา อีกทั้งองค์ทศมินปิ่นราชา รวมพลังจิตอาสาพาสุขใจ